สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผู้สืบทอดมรดกหมื่นล้าน เปิดภาพเสี่ยตาปัญญา และหลานๆทั้ง ห้า คน ผู้สืบทอดอาณาจักรเวิร์คพ้อยท์ เปิดภาพเสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุลและหลานๆทั้ง ห้า คน ผู้สืบทอดอาณาจักรเวิร์คพ้อยท์น่ารักอบอุ่นมากๆทั้งครอบครัว เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในวงการบันเทิงไทย เสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุล พิธีกรและนักแสดงชาวไทย ประธานบริษัท เวิร์คพ้อยท์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัดมหาชน เจ้าของอาณาจักร เวิร์คพ้อยท์ และเชื่อได้เลยว่า เสี่ยตาปัญญานั้นเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ ผลิตรายการที่มีชื่อเสียงออกมาอย่างมากมาย โดยทางด้านเสี่ยตาปัญญาแต่งงานกับภรรยาวาสนานิรันดร์กุล และเสี่ยตาปัญญามีลูกทั้งหมด สี่ คนได้แก่ น้ำตาลปานวาด น้ำหอมปานตา น้ำทองปานฝัน และน้ำมนต์ปรวัตร ลูกชายคนเดียวของเสี่ยตาปัญญา และต้องบอกเลยว่าตอนนี้ครอบครัวของเสี่ยตาปัญญาได้กลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นมากๆ หลังได้มีหลานๆที่น่ารักทั้ง ห้า คนของเสี่ยตาปัญญา ได้แก่ น้องน้ำอุ่น น้องน้ำอิง น้องน้ำบุญ น้องน้ำเงิน และน้องเน่ ซึ่งคุณตานั้นมักจะออกมาเผยโมเมนต์ระหว่างคุณตาหลาน ให้เหล่าแฟนๆได้เห็นมุมน่ารักน่ารักอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณตานั้นหลงหลานๆแบบสุดๆเลยก็ว่าได้ วันนี้เราจะพาไปเปิดภาพเสี่ยตาปัญญาและหลานๆทั้ง ห้า คน ผู้สืบทอดอาณาจักรเวิร์คพ้อยท์จะน่ารักอบอุ่นขนาดไหน ไปชมจากภาพกันได้เลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ